พันธุ์พืชและกล้วยไม้จังหวัดพิษณุโลกหรืออีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเจ้าของสวนวิรัตไม้ผลนะครับ ก็ ผมจะพูดถึงเรื่องของการงานประกวดกล้วยไม้ตระกูลช้างนะครับคืออย่างนี้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่3ที่เราเริ่มจัดนับเป็นก็คือเป็นปีที่3แล้วนะครับใน2ปีแรกเนี่ย เราเจาะลึกในเรื่องของกล้วยไม้ จะเห็นว่าในปีแรกเราจะมีกล้วยไม้ ประมาณ800กว่าต้นนะครับที่นำมาโชว์มาแสดงและมาประกวดแล้วปีที่2เราได้เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 1,400 กว่าต้นนะครับ ซึ่งปีนี้ด้วยสภาพอากาศด้วยกำหนดการของงานด้วยสิ่งที่เราเคยจัดมาแล้วเนี่ย คาดว่าจะมี กล้วยไม้ที่เข้ามาประกวดและโชว์เนี่ยก็เกือบ 2,000 ต้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนอะไรก็คือมันสะท้อนในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ดังที่ท่านอธิการได้นำเรียนว่า เราเป็นมหาลัยเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนทั่วไปนะฮะเราไม่ได้แค่การศึกษาหรือผลิตครูเหมือนสมัยก่อนคราวนี้เป้าหมายของเราเนี่ยมีเป้าหมายหลายๆอย่าง งานฝึกชนช้างเนี่ย จึงเป็นงานหนึ่งที่เรานำมาบูรณาการเพื่อจะส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับนอกจากจะได้มีอาชีพใน